สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนก สงสม เลขที่สอง กำลังศึกษาอยู่ สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ สวัสดีค่ะป้า วันนี้นะคะน้องก็มาจากราชภัฏภูเก็ต จะมาขอสัมภาษณ์คำทั่วไปที่ใช้กับชาวเลกับภาษาของน้องว่ามันต่างกันอย่างไรเหมือนกับว่าคำว่าชุดเนี่ยค่ะ ที่นี่เรียกว่าอะไร
บายู บายู
บายู
บายู
บายู ซึ่งคำว่ารองเท้าอะคะ
ปะตะปะ
ตาปะ ตาปะ รองเท้า ก็นะคะสองคำนี้นะคะ เหมือนคำว่าชุดที่เราสวมใส่กันที่นี่ก็จะพูดว่าบายู แล้วก็คำว่ารองเท้านะคะ รองเท้าก็จะพูดกันว่าตาปะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ